ผมก็แนะนำว่าอันนี้เป็นคอร์สที่ดีเลย เป็นคอร์สเริ่มต้นที่ดี มันทำให้เราได้เห็นภาพรวม ถ้าเราไปลองผิดลองถูกเองเนี่ย มันน่าจะเสียเงินมากกว่าคอร์สเรียนอีกเยอะเลยครับ คุ้มค่ามากครับผม สวัสดีครับ ผมเพชรนะครับชื่อเอ่อก็มาจากจังหวัดเพชรบุรีครับ ตอนนี้ทำเป็นธุรกิจร้านทองครับผม ไม่ได้เกี่ยวกับอสังหาเท่าไหร่หรอก ตอนนี้แบบว่าโอเคธุรกิจร้านทองมันก็อยู่ตัวระดับหนึ่งแล้วครับ ก็เลยแบบว่าอยากจะมองหาแบบว่าช่องทางที่จะทำรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็เลยมองว่าโอเคธุรกิจอสังหาครับ มันน่าจะเป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์เราได้ครับ ก็คือถ้าคอร์สเนี้ยมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นภาพรวมของเออแนวทางในการทำอสังหาครับ โดยที่เราจะเน้นแบบเหมือนหลักๆ ก็คือเหมือนเป็นแบบเป็นหมู่บ้านจัดสรรเนาะ แต่ว่ามันก็จะเรียนตั้งแต่แรกเลยว่าโอเคคุณจะหาที่ยังไง ขั้นตอนการจัดสรรจะทำยังไง แล้วก็มันมีเทคนิควิธีการยังไงที่แบบว่าโอเค ข้อดีคือเหมือนเรามาเรียนเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเองเนี่ย มันน่าจะเสียเงินมากกว่าคอร์สเรียนอีกเยอะเลยครับ วิทยากรดีเลยครับ คือนอกจากความรู้ที่มีอ่ะผมมองว่าสิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือแบบประสบการณ์ที่เขามีครับ คือแต่ละท่านเนี่ยคือมีประสบการณ์ในวงการมาแบบว่าหลายปีมากครับ แล้วเขาก็ช่วยแนะนำได้ว่าโอเค อะไรที่ควรทำหรือมีอะไรที่เขาเคยทำแล้วแต่แบบว่ามันแบบผิดพลาดอ่ะมันไม่ควรทำเราไม่ต้องมาเสียเงินอะไรเงี้ยครับ การการลงไซต์วันนี้ใช่ไหมครับ ก็ดีครับเราได้มาเห็นของจริงอะครับ เพราะว่าจริงๆผมก็ยังไม่เคยทำโครงการเนาะเราได้มาเห็นว่าเออปกติแล้วเขารันโครงการยังไง เริ่มต้นก่อสร้างยังไงเออมีบ้านตัวอย่างแบบไหน ควรจะทำอะไรบ้างเพื่อให้ลูกค้าเข้ามาแล้วก็ประทับใจแล้วก็ปิดการขายได้ครับ ผมก็อยากฝากว่าโอเค ถ้ามีความสนใจที่เราอยากจะมาในทางของสายอสังหาริมทรัพย์ครับ ผมก็แนะนำว่าอันนี้เป็นคอร์สที่ดีเลย เป็นคอร์สเริ่มต้นที่ดี มันทำให้เราได้เห็นภาพรวม แล้วเราก็ได้ connection เพื่อนๆเนี่ย ซึ่งบางคนเนี่ยเขาก็ทำงานอยู่สายนี้อยู่แล้ว เราก็จะได้แบบคำแนะนำจากเขาในอนาคตได้ครับ คุ้มค่ามากครับผม